สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปราคาทองวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังเช้านี้ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้านาที ปรับตัวลงแรงพรวดเดียว หกร้อย บาท สู่บริเวณ ห้าหมื่นสามร้อย บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน พุธ ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง รวมราคาปรับตัวลงแรง สามร้อย บาท โดยตลอดทั้งวันนี้ ราคาทองปรับทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง รวมแล้วปรับลง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ ฐานภาษีบาทละ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดสอง ทองแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นห้าสิบ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ